สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเป็น Ford Ranger นะครับประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับ ก็อยากตัดสินใจจะมาปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ เลเซอร์ Bi-LED ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าดูไว้เป็น Osram CBI Laser Gen 2 นะครับผมที่ของขาดมานานแล้วก็ทางร้านไปควานหามาก็ยังพอได้มาอีกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ ยังไงถ้าใครอยากได้นะก็รีบติดต่อมานะครับ เหลือไม่มากแล้วเหลือ 3 คู่เอาบอกเลยแล้วกันหลังจากติดคันนี้ไปแล้วนะ เหลือ 3 คู่เท่านั้นนะครับ มีลูกค้าหลายคนมากที่เข้ามาแล้วอยากได้ CBI Laser Gen 2 แต่ต้องผิดหวังกลับไปนะครับ ต้องได้เป็นตัวอื่นไปเพราะว่าของขาดเนาะแล้วก็ลูกค้าเนี่ย ไปซื้อเป็นโคมแต่งมาเลยนะครับ อยากได้ความสวยงามที่เป็นงานแบบ custom แต่งมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ อัปเกรดลูกแก้วนะครับ โดยใช้ที่โคมแต่งเนี่ยอัปเกรดเลยนะครับ โคมนี้ก็คือเก็บไว้นะครับ ลูกค้าเนี่ยรถแต่งมาค่อนข้างดูสวยเลยนะครับโอเค เดี๋ยวลองมาดูกันว่าไฟหน้าที่ลูกค้าบอกว่ามันไม่สว่างเลย <laughs> มันประมาณไหนนะครับ ระยะ test แสงของเราเนี่ยอยู่ที่ 7.5 เมตรนะครับ นี่เราจะเห็นแสงแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ แสงแค่ท้องแสงด้านล่างชายล่างของป้ายเนี่ยแสงก็เริ่มขาดแล้วนะครับ แสงไม่ได้จะพุ่งไปข้างหน้า แต่ว่ามันลงถนนน้อยนะครับ แค่ตรงป้ายเนี่ยยังไม่เต็มเลยนะครับ จุดที่แสงเข้มที่สุดนะครับ คือจุดนี้ เดี๋ยวพ่อค้าจะวัดให้ดูว่าจุดที่แสงเข้มที่สุดเนี่ยมันได้ค่าลักที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังติดตั้งโปรเจคเตอร์ไปเนี่ย character แสงมันเปลี่ยนเลยนะครับ CBI Laser Gen 2 เนี่ยแสงมันกว้างและเกลี่ยทั่วมากๆนะครับวัดตรงไหนก็ได้สำหรับ Laser Gen 2 นะ แต่ว่าเราจะวัดกันในจุดเดิมเลย ตอนที่เราวัดไฟเดิมลูกค้าจุดไหนเราก็จะวัดจุดนั้นนะครับผมดังนั้นที่มันอาจจะไม่ใช่จุดที่แสงเข้มที่สุดนะ แต่ลองดูนะครับ ค่าลักมันจะต่างกันขนาดไหน นี่นะครับ ระยะ 7.5 เมตรนะครับ เราจะไม่มีการขยับรถไม่มีการขยับป้ายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ไม่ขยับนะ ค่าลักนะครับจะผ่านมาตรฐานเนี่ยหักแสงธรรมชาติแสงนีออนออก 100 ลักแล้วจะต้องเหลืออยู่ที่ 400 ลักนะครับ ถึงจะถือว่าผ่านมาตรฐานนะ แต่ลองดูนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับ อยู่ที่ 283.9 ตี 284 285 เลยอะกลมๆ หักออกไป100ลักเหลือ 185 ลักนะครับ ถือว่า โอ้ ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ นี่ขนาดจุดที่แสงเข้มที่สุดนะ แล้วถ้าเราไปวัดจุดที่แสงบางๆ อย่างเงี้ยมันจะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ โอเค หน้าตารถลูกค้าก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มีปัญหาเรื่องคือ Daylight นะครับ เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับลูกค้าก็ จะจัดการให้ปรับแก้ในส่วนนี้ไปด้วยลองมาดูกันนะครับว่าหลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน แสงที่ได้จะเป็นยังไงและค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking 6 shots till I'm feeling okay.
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับผมนี่รถลูกค้านะครับเป็นโคมแต่งนะครับลูกค้าซื้อโคมแต่งมาเลยนะครับจะมี Mustang อยู่แล้วนะแต่ Mustang ตัวนี้จะไม่ใช่ 7D นะครับแต่ว่าลูกค้าชอบตรงที่ว่ามันปิดบริเวณช่องไฟสูงเนี่ยสนิทเลยนะครับคือมันครอบทึบเลย ลูกค้าก็เลยยอมนะครับไม่ 7D ก็ได้ Mustang ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับผมจะมีไฟเลี้ยวตัว Daylight เส้นตัวนี้นะครับวงแหวนนะครับติดเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับชุดโปรเจคเตอร์เป็น Osram CBI Laser Gen 2 ครับผม ตัวนี้เป็นเลเซอร์ bi LED นะครับเรื่องความสวยงามประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดู ปัจจัยหลักสำคัญครับผม เรื่องความสว่าง ตัวนี้เป็นเลเซอร์ bi LED นะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บสว่างทันทีนะครับไม่ต้องรอ recharge Cutoff เป็นแบบ RHD ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยครับผม ลองดูนะ นี่ครับ นี่เราจะเห็น Cutoff เป็นลักษณะเหมือน2เส้นนะครับเพราะว่าจากตัวชิปเลเซอร์เนี่ยเราจะเห็นเป็น red Cutoff แดงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ blue Cutoff นะครับสำหรับชิปหลัก LED นี่ครับผมเป็น RHD ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยเลย และตัวนี้เป็นเลเซอร์ไฟสูงด้วยนะครับผมลองดู ไฟสูงนะครับเป็น bi-beam บวกเลเซอร์ด้วย ยกปุ๊บนะครับแบบนี้ สังเกตดูนะครับลองดูนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ครับเลเซอร์เป็นจุดเข้มแบบนี้เลยนะครับผมแต่ตัวนี้จะไม่เหมือน อย่างของกรณี GTR S35 Max นะครับตัวนั้นจะเป็นเลเซอร์ที่เป็นค่า K ต่ำมากๆ และเป็นจุดเข้มมากๆนะครับแต่ Osram เนี่ยจะเป็นค่า K อยู่ 4,300K นะครับจะไม่ได้ออกเหลืองเหมือนกับตัว GTR S35 นะครับแต่ก็แสงเข้มคมมากๆ แล้วเดี๋ยวลองมาดูค่าลักกันนะครับอย่างที่บอกเลยค่าลักตอนนี้ จะวัดตรงไหนก็ได้ครับผมเห็นไหมแสงเกลี่ยทั่วเสมอและลงพื้นดีมากๆนะครับผมลองดูความสว่างเนี่ยเราอย่าไปมองที่ป้ายเป็นหลักนะครับให้เรามองที่พื้นเพราะแสงที่เราใช้จริงๆคือแสงที่ลงพื้นนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ แสงลงพื้นเยอะเข้มนะครับและ cut off เป็นแบบ RHD ตัวนี้เราดูเรื่อง cut off ที่ป้ายนะครับแต่ว่าแสงเนี่ยก็ไปถึงป้ายด้วย ลองดูนะครับว่าจะได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่เราจะวัดในจุดเดิมนะครับจริงๆวัดตรงไหนก็ได้นะแต่เราจะวัดจุดเดิมตอนที่วัดไฟหน้าเดิม แล้วก็ตอนนี้มืดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแสงธรรมชาติเนี่ยมันไม่มีแล้วด้วยนะครับแต่จะมีแสงนีออนเนาะแต่ไม่เป็นไรเราจะหักออก100ลักเหมือนกัน ลองดูนะครับว่าจะได้ค่าลักเท่าไหร่ตัวนี้นะครับระยะ 7.5 เมตรเหมือนเดิมไม่ได้ขยับรถไม่ได้ขยับป้ายนะครับ ตัวนี้ ได้อยู่ 1,221 ลักนะครับตีไป 1,220 กลมๆหักออก100 ลักเหลือ 1,120 ลักนะครับต่างจากของเดิมเยอะมากๆนะครับประมาณ5เท่านะครับต่างจากของเดิมประมาณ5เท่าเลย ลองดูนะครับแล้วเรื่องอัตราการแยงตานะครับคัทออฟที่เป็นเส้นตัดคมแบบนี้นะครับต่อให้สว่างแค่ไหนก็ไม่แยงตาหลายคนอยากจะติดนะครับแต่กลัวบอกมันสว่างมากมันก็แยงตามากจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวนะครับผมลองดู อันนี้มองสวนตรงไปจากหน้ารถเลยนะครับ นี่นะมองสวนตรงไปจากหน้ารถเลยนะครับเราก็จะเห็นไฟหน้าเนี่ยเป็น จุดเล็กๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะลดแสงจากกล้องให้ดูเหมือนกับ ระยะแสงที่สายตาเราเห็นนะครับประมาณนี้ เห็นไหมครับประเทศไทยไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้ครับถ้าตรงๆแบบนี้ชนประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวานะครับสวนกันบริเวณด้านขวาพ่อค้าตั้งกล้องให้อยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำนี่ครับผม ระยะแยงตานะครับอยู่ เหนือป้ายทะเบียนนิดนึงนะครับระยะประมาณใกล้ป้ายทะเบียนเลยแล้วสังเกตดูนะครับเวลาที่เราค่อยๆลดกล้องลงมาเนี่ยไม่มีแบบว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาทีละนิดไม่มีเลยนะครับลงมาปุ๊บ พอผ่าน blue effect เห็นไหมครับผ่าน blue effect สีฟ้าๆนะครับและแยงตาทันทีเลยนะครับคือถ้าระยะสายตาเราเนี่ยอยู่เหนือแสงขึ้นไปนะครับไม่มีการแยงตาแน่นอนนะครับแต่ถ้าระยะสายตาเราลงมาอยู่ใต้แสงปุ๊บอันนี้แยงตาครับผมทางร้านนะครับปรับตั้งไฟหน้ามาตรฐานนะครับด้วยเลเซอร์เลยนะครับ <coughs> ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยหมดห่วงเลยครับผมเดี๋ยวแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะจำลองสถานการณ์เอาป้ายตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ ให้ไฟหน้าของ Ford Ranger คันนี้นะครับสะท้อนจากกระจกด้านหลังจำลองสถานการณ์ดูว่าถ้าเราขับรถสวนกับ Ford Ranger คันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผมโอเคครับผมไฟหน้าปิดอยู่กล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับผมเปิดไฟหน้านะครับกล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับกล้องเข้ามาในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงนะครับระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยเวลาที่เรานั่งขับรถนะครับผมตัวนี้ไฟต่ำนะครับไม่แยงตาไหมครับผมไฟสูงแยงตาทันทีเลยต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาไฟต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมรอๆจบๆเลยครับ สนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองนะครับงานติดตั้งของทางร้านนะครับ ติดตั้งแบบละเอียดทุกคันแน่นอนนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่งานใส่ไฟนะครับร้อยกระดูกงูทุกเส้นนะครับ บัดกีสายไฟด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับเครื่องมือมีมาตรฐานทุกชิ้นแน่นอนนะครับผม โอเคครับผม ช่องทางการติดต่อนะพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all.